คนกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง aom รีวิวช่องฟรีนะคะ วันนี้เราจะมาสอนโหลด Minecraft นะคะ ไอ ดี แท้ในโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นในคอมเนาะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคะ ก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะคะ พิมพ์ตามนี้เลยนะ หรือใครไม่อยากพิมพ์ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลิงก์คลิปนี้แหละ ก็กดอันแรกเลยนะคะ คือเราปิดเสียงไว้นะ งั้นเปิดดีกว่านะทุกคนก็จะได้ยิน ปึ๊บ อ่า เปิดแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปข้างล่างคลิปของเขานะคะ แล้วก็กดตรงโหลด Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง นะคะ กดเลยนะ มันกำลังจะโหลดนะคะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวช่องนะทุกคน เออ อ่ะ แล้วก็กดตรงสีน้ำเงินนะคะ หรือของใครเป็นสีเขียวก็กดสีเขียวนะทุกคนอ่ะ กดดาวน์โหลดนะคะ กำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์นะคะทุกคน ถ้าอยากให้เราแบบกลับมาทำเกี่ยวกับเกมอีกนะคะ ก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะโน้ตบุ๊กเราอัดจอได้แล้วนะคะ อัดหน้าจอได้แล้วนะ เดี๋ยวจะทำให้มันเห็นเต็มๆแบบ เห็นเต็มๆในเออ เอ นั่นแหละคนใน ในโน้ตบุ๊กนะคะ อ่ะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะคะ นางก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วกดอันนั้นแหละนะ คนรอแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าของใครขึ้นเป็นรูป Google แล้วก็ให้กด แล้วก็มีตัวเลือกให้กดยกเลิกกับตั้งค่านะคะ ไปที่การตั้งค่าเลยนะ แล้วก็กดเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็กดติดตั้งอย่างนี้นะ อ่ะ โอเคนะคะทุกคนรอให้น้องโหลดเสร็จนะคะ
ฐานะของอ้ายมันบ่ได้ดีคือกับเขา เจ้าคงบ่แนเพราะเจ้าเห็นอ้ายเป็นคนเก่า นิทานเรื่องนี้มันเป็นนิทานมาบอกเล่า เจ้าไปก็
ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะคะ อ่าหานะคะ อ่าลงมาดูข้างล่างค่ะ อ่ากดออกจากแอปนี้เลยนะคะ อ่ามันขึ้นมาแล้วนะทุกคน อ่า นะคะ เป็น Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปด นะคะ หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง เออ นะทุกคน อ่ะ มาใครอยากให้เราทำคลิปสอนใส่ skin นะคะ skin แบบหลายๆแบบเลยนะคะ ก็กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe มานะคะ แล้วก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ขอ สิบไลค์ค่ะ จะถึงหรือเปล่าอ่ะ อ่ะ สองไลค์พอ ไม่เรื่องมากดีกว่านะคะ สองไลค์ถึงอยู่แล้วนะคะ สิบไลค์เนี่ยไม่ถึงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวถึง โอเคค่ะ เอาให้เรามาสอนอะไรแบบนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ